นี่ครับเจรจาแล้วนะฮะ จารย์น็อตเรานะฮะ นี่ลูกพี่เราชี้แล้วนะครับ หน้าทาง <laughs> หน้าทางนี่นี่นี่ชี้นี่ เหมาตู้เท่าไหร่แน่นอน โอ้ตู้นั้นเขาเก็บพระนั่นน่ะ อืม เอาแล้วครับ ควักควักเงินแล้วเหรอควักเงินโชว์ <laughs> อย่างเงี้ยจะมีแน่นอนอ่ะพระที่เขามาจำนำเนี่ยแต่ร้านงี้นะพี่แบงค์นะ ของหลุดอะไรจะมี กำลัง
กำลังต่อรองห้อง
ต่อ น่าจะเจรจาว่ามีพระอะไรให้ดูนะครับ
อ๋อ
นะครับ พอยังไม่เห็นหน้าพระนะฮะ
แล้วอันนี้สายลับที่ไหนส่งข่าวมาว่าที่นี่มี
สายรับนะครับเป็นสายจากทางพี่น็อตนะฮะ สายพี่น็อตเขาเยอะนะฮะ
อ๋อเขาฝังสายลับไว้
ใช่ครับเหมือนตำรวจอ่ะเหมือนตำรวจอ่ะจะมีสายจะมีอะไรตามตามหมู่บ้านตามอะไรนะฮะจะมีนะครับ
อืม ตอนนั้นสายก็จะรายงานเข้าไป
สายรายงานเข้ามา
อืม
ครับแล้วนี่
นี่ก็ออกมาชน
ตัวการใหญ่ออกมา
อ๋อตัวการใหญ่ออกมา
ครับ มาชน เนี่ยตบไหล่นิดนึงนะฮะพวก limited
เฮ้ยเฮ้ยพระอยู่ฝั่งนี้เจมส์
เอาเราพี่
เออพระอยู่พระอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยไปนั่งดูอะไร จะเป็นหลวงพ่อเต้าอะดีเนี่ย
ถาดแรก
เฮ้ย หมูยังมีสามชั้นครับแต่พระปูเนี่ยสิบชั้น เขี้ยวเสือนะครับอย่างแรกนะครับ
อืม
เขี้ยวเสือที่เล่นตามตำราสมัยโบราณนะครับผมจะต้องเป็นเขี้ยวเสือโคร่ง
อ่า
ครับผม
อ่าเสือน้ำโปงถูก
ครับผม ครับผม
แล้วต้องมีจานรอบนี้
เขี้ยวเสือเนี่ยจะต้องเป็นเขี้ยวเสือโคร่งครับผมตามตำราโบราณว่าเหนียวนะครับผม
อืม
ทริคในการดูเขี้ยวเสือเนี่ยนะครับผมเขี้ยวเสือเนี่ยจะไม่ใช่เสือเนี่ยจะไม่ได้เป็นสัตว์กินพืชนะครับผมฉะนั้นแล้ว เส้นเลือดนะครับตรงบริเวณรอยเขี้ยวนะครับแถวนี้จะไม่มีนะครับผม เนี่ยครับจะเป็นถ้าเป็นเส้นแดงๆอย่างเงี้ยนะครับผ่านะครับถ้ามีเส้นผ่าอย่างเงี้ย แบบอันนี้คือเขี้ยวเสือแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขี้ยวหมีนะครับสัตว์กินพืชนะครับจะมีเส้นเลือดผ่า
อ่า
ที่ปลายเขี้ยวนะครับ
นี่ก็รับประกันว่าแท้เลย
จำนวนหลายๆเส้นครับผม เนี่ยอันเนี้ยประมาณ ยาวประมาณสามนิ้วนะครับผม สามนิ้ว ครับผม ซึ่งเป็นของที่มีคุณวิเศษในตนนะครับ ครับผมอันนี้นักเลงชอบครับผม ห้าพันได้ไหมผม
ไม่ได้
เจ็ดพันได้ไหมผม
ไม่ได้หมื่น
ปู่ไม่แบ่งสักองค์สององค์เหรอครับในพวงเนี้ย
นะ
<laughs> ไม่ปลดแบ่งสักองค์สององค์เหรอครับปู่
นี่อย่าให้ดูหลักฐานปูลุยมันนี่ดูนี่
เจ๋งเหรอไหนเฮ้ย
ดูอะไรมาปู
ปู่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
เหล็กกุชาบ
องค์เดียวเลยใช่ไหม
ปืนลูกซอง นี่ปืนนี่เหล็กกุชาบนี่ดูนี่ห้องเครื่อง
รอดมาได้เพราะ
พระคอนี้อ่าเซียนใหญ่ไม้คนละนี่ลูกน้องอันนี้ก็ชอบพระนี่ล้านล้านชาย
ที่ที่คอปู่แขวน
ครับผม
บริการฮะ
อะไรครับเนี่ย
อันครับผ่าต่อไป
ที่คอปู่แขวนอะไรครับ
อืมแฟนหลวงพ่อนี่ดูนี่องค์นี้ก็เก่งนี่ดูพระเกิดนี่
ปูล็อกอะครับ
พระเกิดวัดตีประชุมชนที่ว่าที่ที่ว่าแขวคาด
อ๋อ ครับครับ
ที่ว่ากำนันนึกล้มโบลี
ครับอ๋อ
ลูกชายเข้าที่ว่าโดนยิง
อืม
อ่ายิงรถบนรถตามคนพ่อตายกำนันนึกตาย
อ่า
อ่าคนขับโดนไอ้คนขับโดนแต่ไม่ตาย
ปูแขวนหลวงพ่อเกิดศรีประชุมชนองค์เดียว
ลูก ลูกรอดนี่องค์นี้
นี่
องค์เดียว
องค์เดียวเลี่ยมทองเขาเลี่ยมทองหนึ่งบาท
เลย
ครับผม
อืมเลี่ยมทององค์นี้
อืม
ปู
แต่แล้วนี่มันรุ่นหนึ่งนะเขาจะบอกรุ่นหนึ่งนี่ดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้นี่
เปิดไม่ได้ปู
มันจะมีรุ่นหนึ่งบอกหนึ่งสองสี่ รุ่นหนึ่งวัดสี่ประชุมชนที่วัดนี้
ปีสองสี่
โอเคโอเคต่อไปครับ
ต่อไปครับต่อไป
แล้วนอนหลวงปู่สวงที่ว่าประวัติหลวง
ไหนครับ
ไหนไหนไหน
ปู่สวงที่ว่าเทวดาเดินดินนน
ใช่ครับ
หลวงปู่สวงอ่ะหลวงปู่สวง
นนน เออหลวงปู่สวงนอนข้างบนที่มีรูปที่ว่าอยู่วัด
ครับ
โอ้เสียดายครับ
ไทยพัฒนานะ
ครับครับ
ปู่สวงนะ
เพราะลี
นี่ปูไปมาแล้วปูไปมาแล้วเขาเอาไก่มาต้องตัวแล้วไก่ปู่สวง
ดังมาก ครับ
มันน่าทุนกันไก่เงินไก่ทอง
อ๋อไก่เงินไก่ทอง
เออไปมา
ไข่ตู้สองทุ่มก็ไม่รู้ว่าจะเจอดอกของมันหรือเปล่าครับ
เฮ้ยมันดูดูตัวอย่างมันนี่กรีดไว้นะ
แค่ แค่ไข่ตู้ก็หมดเวลา
เออ แม่แม่มันกรีดดูก็กรีดไว้อะ
นี่ถ้าไฟไหม้นี่ก็คงแบบตายไฟคอกไปแล้วครับหากุญแจออกจากบ้านไม่เจอ โอ้โหเหมือนทุบหวย เจมตาตาดูฝั่งนี้ไม่ใช่ดูฝั่งนู้น
เออไม่ใช่ผมรออยู่ซีดีเก่าเนี่ยซีดี limited เนี่ย
แล้วน้ำเนิ้มเล่นเราเลี้ยงอ่ะมาได้ครับ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเลี้ยงแล้ว
อ๋อกินแล้วครับกินแล้ว
เขาเลี้ยงเลี้ยงแล้ว
รอแล้วครับ
เออใช่
อ่าแบบเนี้ยตอนเนี้ย
อันนี้อันนี้ประสบการณ์เลยใช่ไหมเนี่ยเนี้ย
แล้วตอนปู่ปู่โดนนี่โดนโดนอะไรบ้างนะครับ
นี่ ดูเลยเท้า
นี่สมัยวัยรุ่นเหรอครับ
นี่ฮะ ไม่ไม่ไม่เนี่ยแค่จะโค้งนิดเดียวนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่สมัยวัยรุ่นด้วย
เนี่ย อืม
สมัยมีอายุแล้ว
ก็เออก็ไอ้ไอ้เล็กสามนี่ไม่หกฟ้าแล้วนี่มันเล็กสาม
อืม
เล็กสามใช่ไหมในโดนในห้องเครื่อง
อืม
ด้านจ่าเห็นไหมเห็นแผลเย็บไหม
อ่า เห็นครับ
เนี่ยเนี่ยห้องเครื่องแล้วก็นี่
อันนี้โดนอะไรครับปู่ผ่าไส้ติ่งเหรอครับ
นี่ เฮ้ยนี่หลังใจใน
อ๋อไม่ใช่อ่ะ อ๋อ
อย่างนี้โดนปืนนี่ดู
ขอให้มาดูพระไม่ได้ให้มาตรวจ
อันนี้
เออ
ร่างกาย
นี่แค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 ่เป็นรอย
มันไม่ เออ
จำจำ
ไม่ ดีไม่ตายแล้วก็ยังว่าอยู่
อ๋อ อันอันนี้อันนี้ปู่โดนฟันใช่ไหม
อืมบอกหลังท้อง
อ๋อ
นี่โดนพาหลังใจนี่พาพามาเลยเนี่ยก็พา
อ๋อ ตกใจ
ไม่ไม่ใช่โดนฟานพาเขาไปว่า
นึกว่า นึกว่าผ่าไส้ติ่ง
ไม่มีแต่จริงไม่มีเป็นคน
โอ้แต่นี่โดนปืนแล้ว
เออไม่เข้า
โดนปุ้งไหม้เข้าไปเลยใช่ไหม
ไม่เข้า แบบที่ว่ามันจะเชื่อด้วยอะไรด้วยไงมันก็ไม่ไป
ตอน ตอนนั้นแขวนอะไรครับปู่
พาโน่เลยพ่อเลี้ยงก็บอกว่าตัวกลางก็บอกอยู่
ชุดนี้เลยนะ เยดโด
เฮ้ยเองนี่หนู
ครับผม
บางกระบือป่ะ
ไม่ใช่ครับ
อย่างพะลุงเลย
ของผมโพธารามครับ
พระเกี้ยง
วัดโบสถ์ครับ
โอ้วัดโบสถ์ผู้หิน
ครับปู่อินครับ
เออสุดยอดเลยผู้หิน
<laughs>
นั่นแหละที่ว่าพระแทนนะสมัยที่ว่าเออที่เขาอะไรไอ้องค์ละไอ้ที่ว่าเขาเขากำไรข้อมือฮะกันจักไหมรู้ไหมเขาเรียกพี่รอดข้อมืออะ
อืม รู้ครับรู้ครับ ครับ
อ่าถ้า ถ้ายิงไม่ออกได้ได้ห้าสิบห้าสิบล้านเออถ้ายิงไม่ออกถ้ายิงออกได้ยี่สิบห้าล้านแต่ไม่โดนอ่ะตอนสมัยนั้นนะ
ห้าสิบล้าน อืม
แต่ยิงไม่แต่นั้นยิงออกแต่ไม่โดนจ่อยิงใกล้ไม่โดนอ่ะที่เขาที่เขาลือกันนะ
พอแทนครับ ปู่ไม่แบ่งครับพวงนี้ปู่ประสบการณ์ครับ
เออ
มีพ่อกลวยด้วยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนั่นแหละก็ตุประเทศแผลให้นะอันห้าจะตะกวนนมอ่ะยินมาดูดิ
อันไหนครับอยากเห็นเหมือนกัน
นั่นแหละตะกวนนมแต่เฮ้ยนั่นแหละตะตุ้นน่ะนั่นแหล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 ะประเทศแท้น่ะตรงนี้นั่นแหละเนี่ยประเทศแท้
นี่ใช่ไหมครับ นี่ใช่ไหมครับ โหเคยได้ยินอยู่ปู่แต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆอ่านี่ครับตะกรุดพระแทนครับ
ฮะ เนี่ยเนี่ยนะประเทศแท้ตะกวนนม กวนนมหักเนี่ย ถ้าเจอนะไปประมาณคืบหนึ่งครับอะ
อัน
ถ้าเลยถ้าเลยก็ไม่ใช่
อันนี้มันขาดเหรอครับปู่หรือว่าไงครับ
เออมันหัก
อ๋อ
ของของเก้าว่า
ตะกั่วนม
ตะกัวนมเขาจะตะกัวนมของพระแทน
อ๋อ ยอดเลยครับพวกนี้
ครับปู่ปู่ใจดี
เออไม่แพง
ใจดีสิ ซื้อสามองค์บอกมึงเลือกไปอีกองค์เลยแถม ที่ไหนมีอ่ะ
เออ
โอ้ สมเด็จบางงานหนาท่านว่าไว้ พระรอดนุ่มหนึบในคล้ายสีพึ่ง
นี่
อืม
ผงสุพรรณดินกองต้องตาตึง
ไอ้เหี้ย
สุมกอซึ้งแร่มะขามงามจับตา
โอ้โหนี่
บอมปู
ทั้งหมดไม่ดี
เนี่ยตลก กูจะฟังตั้งนานต้องความ
ใช่เข้าพิษนะปู
นะ
พูดอย่างนั้นความผ่านประจำจังหวัด
พรุ่งนี้ปิดห้องอาหารให้เลย ให้ปลาให้ให้ปูเที่ยวคืนเลยนะ น่า ล็อกไปแล้วอ่ะ
แล้วข้ายาก
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ล็อกไว้ล็อกไว้ ชอบขัดไว้ไม่ชอบเดี๋ยวคืนเขาบอก
มาบ้านเกิดผมเนี่ย
นี่
หลวงพ่อยี
อันนั้นเก่ารุ่นไหน
เป็นทำน้ำมนต์
เต่ารุ่นใหญ่เป็นเต่าจริงเลยฮะ
เรียบร้อยครับเออครับ พอแย้ม
เป็นเต่าทะเล
ไม่แท้ครับโคตรตื้น
จริงๆเลย
โคตรตื้นครับหน้ากันเรียบร้อย
เมื่อเราเราจริงอ่ะตามมา
เต่าจริงตามมา
เราจริงตามมา
เอาไปหมด
ดูนี่เป็นพ่อด้วงครับ รุ่นแรกปีอะไรนะปู่สองสี่
สองสี่
สองห้าสองสี่
สองเซนมีตามตามหกตามเก้ามี
มีสวยๆป่ะล่ะ
ไม่มี
แบ่งหนูสักเหรียญ
แพง
ใครก็ซื้อ
รู้ป่ะเดี๋ยวจะให้ดู
หลวงพ่ออะไรนะ
เพราะเกินเนี่ยเก็บไว้ลูกชายนี่มี
เท่าไหร่ เท่าไหร่
สองสี่
นะ
สองห้าสองสี่
สองสี่นี่ที่ป้ายนี้เล่มทองนี่รุ่นนี้
สองสี่ รุ่นหนึ่ง สองสี่
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูเพราะว่าปู่เก็บไปเพราะว่าตอนนี้อาไปให้ลูกชายเลยให้ลูกชาย
เอาไปไว้ตรงนั้น
รับประกันว่าแถไม่แถคืนนะเพราะเกินนะ
ครับผมยังไม่มีใครทำเลยปู่
ตอนนี้ เออยังยังไม่ออก
นี่แท้ป่ะ
ตอนนี้ลายตาตาลายครับ
คนงามปะ ผมจับคอเลยนะ
สบายแล้ว เจอแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวก็เก่งนะมึงเนี่ยเป็นโจรได้
ขอบคุณครับ
เป็นโจรได้มันเลยได้ได้
เป็นโจรได้กูบอก
มันได้ได้ทุกอย่างเลย
โอ้ ปู่แล้วหนูจะหาปู่เจอไหมอะถ้าหนูไม่ได้มา
เนี่ย
บอกว่ามาหาเนี่ยปู่นะแบบนี้เลย ต้องต้องมาหาปู่เนี่ย
เออเออเออเนี่ยเนี่ยเออไปเนี่ยเนี่ยถึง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 มามาเอาละใบเอาไปใบหนึ่ง อ้าว เอาหนึ่งใบ
ครับปู่
ผมชอบคนละ
เออ อ้าว
ยอดเลย
อ่าเอาไปหนึ่งใบเอาหนึ่งเอาไปดูเอาไป
สมจิตนี่ชื่อปู่เหรอ
อ่าเอาชื่อปู่สมจิตบาร์เบอร์เอา
ปู นำบัตรปูนี่เอาไปเอาไปปั๊มนี่เติมมันฟรีป่ะครับ
เอาไป
นี่ไม่ผมจะโทรมาจองจองตัดผม
ได้โทรมาได้เลยเพราะ
โทรมาจองตัดผม
เพราะเบอร์อ่าเพราะ
ว่าไม่จำแผนแท้
แน่มั่นใจยัง
อ่ะ
คนที่แล้วปู่กันกันกันจรให้หู
อ่า
ปู่แล้วคนคนที่แล้วที่กันกันเขาไว้เขาแล้วหูขาดต่อได้ไหมตกลง
ใช่มึงแต่งเรื่อง
ปู่ลูกเอง หลวงปู่อ ตึกว่ะ
เจมันได้แล้วนี่ ของมันเนี่ย
ขาดไปแล้วพี่ขาดไปแล้ววางไว้ก่อนใส่ถุงใส่ถุง
ไอ้นั่นของแท้นะของแท้
เอานี่ของ
ในในของแท้นะเว้ยของแท้
นี่อันนี้ใช่ป่ะ
ของแท้เหรอ
ของแท้
ใส่ถุงใส่ถุงไปแล้ว
เจมได้แล้วนี่ของมัน
ได้แล้วได้
ขอหนังสือพิมพ์ไป เดี๋ยวที่บ้านจะได้ไม่รู้
ดูด้วยว่าใครซื้อ นั่นไง มาเพื่อสิ่งนี้นี่หว่า
มาเพื่อไม่ก็ไม่บอกอย่าแค่กัดกัดต่อยอะ ต่อยอะ กัดกัดต่อยอะ เพลงทันสมัยด้วย
ปู่ผมชอบกล่องครับ
กองอะไรอยู่บ้านนะ
กล่องอะไรครับปู่
กองยาเซฟก็สิ
ฮะ
อ่าไม่เชื่อเลย
จริงเหรอปู่
มันโต้มันปูค่ายหมดแหละ ของนาไม่ปู
โอ้โหแล้วมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมดอ่ะ
เออ
มดมันพลังเยอะไง
นี่เนี่ยเนี่ยพวกนี้กองยาเซฟเนี่ย
มีมดดำด้วยอ่ะ
คือมดมันพลังเยอะไงอ่าเขาเลยเอามดมาเป็นโลโก้
ใช่เพราะมดมันสามารถแบกก้อนน้ำตาลที่ใหญ่กว่าตัวมันได้
ใช่
ใช่
มดสามารถยกของที่หนักกว่าตัวเองห้าเท่า
ถูกต้อง
นี่ทั้งไอ้กองนี่ก็ใช่เนี่ย
นี่ขอให้มาดูพระ
ไอ้เนี่ยนี่กองยาเซฟเนี่ย กองยาเซฟทั้งนั้นเลย
กล้าไปใส่พระไหม
นี่นะอกฟูลูฟิต
ใส่ได้ นี่อ่ะพระเต็มเลย มีไหมกู
หมดแล้วหมดแล้วเพราะว่าพวกข้าใส่ไม่ได้
แล้วกล่องนี้ไม่มีเหรอกล่อง
มีขาหมดแล้วเนี่ยทั้งนั้น
แต่ว่าดูหน่อยอ่ะกล่องกู
กำลังจะดูว่ามีประเภทพิจารณาอ่าเนี่ยเนี่ยพระทั้งนั้นเนี่ย
เนี่ยดูดู อ่าดูทีเดียวเลย
โอ้
เออ
เนี่ยดูดิเขาไว้ในกล่องเลย อย่าเพิ่มพลัง
อย่าเซฟกันดิอ้าวเนี่ยเนี่ย
<laughs> ปูเต่าทุกอย่างอะ
เนี่ยเนี่ย
โหสนใจใหญ่เลยอะ
ไกเซอร์
นี่คือไกเซอร์
ใช่ เป็นเป็นคู่แข่งกับเรอัลมาดริดใช่
ไม่ใช่มันไม่ใช่นั่นไกเซอร์สลัดเทน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นั่นทีมบอล
นึกว่าอยู่ใกล้ๆกับบาเยิร์นมิวนิก
ไม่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 ใกล้
ไม่ใช่นะ อ๋อนี่คือไกเซอร์
ที่ไหนวะคุณคุณ
ไกเซอร์ทีมไกเซอร์
ลิงกบสิครับทีมนี้
เขาเขาก็เล่นกันนะเขาเจอเนี่ยเขาก็เล่นกันนะเขาของแท้เขาเล่นกันนะ
อะไรอะ
ใช่ใช่แต่เขาจะ
เนี่ย
ใช่ใช่
นิยมไอ้อะไรอะเขาจะนิยมนี่มากกว่า
รุ่นสมบัติเมธานีแฟนรุ่นนี้
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
สมบัติเมธานีแฟนที่ถ้ากล้องไม่ขีดเนี่ยรุ่นเนี้ย
ครับ
ผมไม่ค่อยชอบดิปู
เนี่ยเนี่ย
ผมชอบบาเยิร์นมิวนิก
ไอเซอร์สลาเทน
ไกเซอร์สลัด
รุ่นสมบัติเมธานีแฟนรุ่นนี้
อะไรวะเนี่ย
ยังลบ <laughs> จะซองหน่อยซองหน่อย โอ้ยอะไรเนื้อเนื้อเนื้อดีนะ
โอ้เนื้อพิมพ์นิยมอะไรวะน้องเจม
มีอะไรมีอะไรล่ะ
ต้องชิม เอาไปชิมไม่ได้
ไปอย่างลบ
ยางลบนั่นเองนะ
ครับผมก็ เหนื่อยครับ พาตัวช่วยมาครับแต่ตัวช่วยไม่ดูเลยครับตัวช่วยคนที่หนึ่งดูหนังเอ็กตัวช่วยคนที่สองดูกล่องเก่า ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
มันทางของผมเฮ้ย
รู้สึกแบบนี้แล้วนะ ลิงถือลูกท้อ
ตกทีไรตากผ้าในบ้านผ้าแห้งไม่สนิททำให้เสื้อผ้ามีกลิ่นอับทำลายบรรยากาศดี
สงสัยต้องเปลี่ยนมาใช้ดาวนี่สูตรเข้มข้น
ลูกลูกพอ
แบงค์เจออะไรบ้างครับ
ยังไม่เจอครับเจอแต่พวงนะเจอได้พวงนู้นมากกว่า เจอเด็ดๆอยู่สองสามวง
แล้วเขาไม่ให้เหรอ
ต้องอ้อนลุงเขาหน่อยครับ
อ๋อโอเค
ต้องอ้อนลุงเขาหน่อย
ไม่สอนไม่ค่อยสนใจถ้าคนสนใจจะสอนวิชาศาสตร์การ
จริงผมต้องมานั่งเนี่ย
ใช่
สอนพวกวะ
ผมอยากเป็นอ่ะ
น้องยังไม่รู้เลยอ่ะสอนดีผมพายังไงนะ
อืม
มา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 
เออสอนเลยสอนเลย
ไหว้ครูยังไหว้ครูยัง
พี่แบงค์นั่ง
ไหว้ครู
ทำแล้วทำแล้ว
เนี่ยพระองค์เนี้ยนะ พระองค์เนี้ยนะ อายุนะเกินร้อยปีแน่นอน ซึ่งเป็นสมเด็จโอเคสมเด็จเนี่ยหลักการของครูใหญ่เนี่ย อาจารย์เคยสอนไว้ว่าให้ใช้สองคืบ นับจากนับจากเนี้ย นับจากเนี้ยปกเสื้อนับจากปกเสื้อวันไหนใส่เสื้อยาวไปก็แล้วไปใส่เสื้อสั้นให้นับจากเนี้ยเสื้อเนี้ยโอเคเอาใส่มือ เอาภาวนาก่อนนึกถึงคุณวิเศษที่มีในตนเอาปกพระตีแขนปั๊บปั๊บปั๊บโอเคคืบ หนึ่ง สองไม่ถึงปลอม
เฮ้ยไม่ถึงจริงด้วย
ปลอมไหมปลอม ปลอม อ่ะผมทวดพระเนี่ยอายุไม่ถึง อายุอายุไม่น่าจะเกินยี่สิบปีนะครับแต่พระอายุที่ว่าต่ำจากห้าสิบปีขึ้นมาเนี่ยอาจารย์บอกให้ใช้สามคืบ
สามคืบเลย
โอเค กำครับผม กำปกพระครับ ปั๊บ อ้าวคืบหนึ่ง สอง สาม แท้เลยครับเหลือหน่อยนึงก็ยังแท้อยู่
จริงเหรอพี่เออ
มาครับ
วิชานี้ใช้ได้เหรอพี่
ไม่มีใครถ่ายทอดได้มาสิ
เออว่ามันต้องใช้กล้องแล้วจับอย่างเดียวเลยโอ้
ขายทิ้งเดี๋ยวไว้ทำไม
เลิกใช้กล้องแล้วต่อไป
สุดยอดปรมาจารย์
เป็นไงเดี๋ยวเรากลับไปทำที่บ้านดู
เออเดี๋ยวลองกลับไปทำที่บ้านดู
เราจะรวยแล้วพี่อันนี้
ได้เหรอ วิชานี้
ง่ายเลย
ปู่ลดอีกหน่อยไม่ได้เหรอ
นี่มันจะเบิ้ลไหนได้ไอ้นู่กูจะบอกให้นะ
ครับ
พอมันตีชั่วคนนะ เนี่ยมันไม่ใช่คนสองคนมันตีชั่วคนที่มาที่มาถึงมือกูพอรู้ข่าวเนี่ยมันมันเพื่อนปูมันก็หกสิบกว่าอ่ะ
เสร็จทุกลาย ดูดูเดี๋ยวจับพลังให้ดู
โโจ้กูยัง
ไม่ถึงปู
กูยังค้ำพวกมึงอยู่ในหลังค้ำอยู่เนี่ยก็
ถามว่าหยิบสมเด็จเหรอ
เนี่ยข้ามมาที่มึงว่าไอ้ไอ้สามโต๊ะสามสี่โต๊ะอะไรกันเนี่ย
ถ้าผม เอ้ยถ้าผมถ้าเราฟุกกันอย่าลืมลูกปู่นะ
ไม่ลืม
เราฟุกกัน
ปู ท้วน
ถ้าเราฟุกเราไม่ลืมปู่
ลดไปเจ็ดร้อยเหมือนกันไอ้นี่ไม่มีอะไรไอ้นี่ก็โอ้โหแค่นี้เองตังค์สดๆเลยแล้วไม่หนูซื้อตาเดียวจบเลิกโปตังค์ไปใช้ได้เลยคืนนี้ไปซีรีส์เลย
เป็นปู่รู้จักซีรีส์ด้วยเหรอ
เฮ้ยปูนเหมือนกัน
อุ้ย
ไม่นั่นจะกินไวอาก้าเหรอ
โทรเรียกดิโทรเรียกดิ
เนินเนิน
โทรเรียกดิ
แปดพันผมให้หนูเถอะ
เฮ้ยมึงให้มึงให้
หนูก็มาอยู่บ่อยๆ
เอาเอามาให้เจ็ดร้อยนั่นนะไอ้อันนี้มันแปดแล้วเขาแปดนี่มึง
โอ้โห
ได้
ทำพระใช่ดิใช่พระไปดิ
มาปู่ให้ให้
เนี่ยหนูถือว่าซื้อเนี่ยถ้าถ้าแกะออกมาเจ้าก็เจ้าไปก็ถือเหมือนกับว่าผมมันไม่มีอะไรก็แค่นั้นเองปู่ ให้หนู
เอามาเป็นธรรมนะอ่ะถ้าอันนั้นกูว่าอ่ะ
แปดท้วน
เอามาอีกห้าร้อยเอาไปลดแล้วลดลดตามกระทบแล้ว เท่ากับไอ้เนี้ยเจ็ดพันเจ็ดพันตามนะ เนี่ย ถ้าอันนี้เจ็ดพันปลาไอ้นี้เจ็ดเนี่ยรู้ป่ะเอามาห้าร้อยเอาไปจบไป
ครับเท่าไหร่
เอาถ้าไม่เอามึงเอานี่ไปเอานั้นเอาเอาเนี้ยกูเจ็ดร้อยไปเอาเนี้ยมาให้กูเอานี่กูจะเก็บไปที่เดิมไปเดี๋ยวเขามา
อ่านั่นไง เอาวะเป็นตีใหญ่สักวัน
เถอะตายไปเลย
ลองเลยลองเลย
มีดมาดิมีดมีดมามีดมีด
เอา อย่าอย่า
มีด้วย
เอามีดมา
อย่า
ลุงเอามาเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เอาไปกูมีเยอะรู้นะ
มีด้วยมี
เอามาเลย
นี่ตรงนี้นี่นี่ตรง
ลองเลย
โอ้
ลองเลยลองเลยครับจะได้คืนเลยไง
เออมีเลย
อ่า
ถ้าถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเข้าจะได้คืนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวปูค่อยแทงตอนผมไปแล้ว
เอาเอามีแผลแล้วมีแผลมาเล่มนี้แล้วเนี่ยเล่มแผลเนี่ยเอาแผลมาเนี่ยมีแผลเนี่ยมีแผลมีแผลมีแผล
ดูดูดูปูดูดู
ตายเพราะสนิม
ได้
เอา
โอ้ย
สาย
เปรี้ยบเลย
สายมันจะนิ่ม
เดี๋ยวบานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสนิมเข้าไอ้เนี้ย
แผลแผล
เงินสดนะเงินสด ซื้อ
โอ้โหโอ้โหผมตั้งเป็นหลาน โอ้โห
ลูกพี่ซื้อไปไม่มาคืนปู่แล้วนะ
โอ้โหผมตั้งเป็นหลานเลย
ไม่น่าต่อนะ
โอ้ โอ้โห ผมตั้งมาเอานับนะโอ้โหมันผมตั้งเป็นหลานเลยไม่ใช่ผมเป็นแฟนนะ โอ้โห
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ
โอ้โห ผมจะมาให้ผมยังไม่ครบอีกด้วยไอ้ที่เย็ดโอ้ น่ะดูที่ต่างกันน่ะโอ้โหทั่วหมดเนี่ยผมเลยครับอ้าวผมตังกันเลย
ครับผมโอเคครับ
ครับผมเอาโอเค
พบกันคอนเทนต์หน้าครับผมอย่าลืมนะครับต้องการเปลี่ยนเงินสดนะครับ
เออ เออ
เอ้ยเปลี่ยนพระเครื่องครับเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนะครับติดต่อเรานะครับ
เออ เออ
ครับ
สันขวานนะครับ
เออ
ซื้อให้รู้ซอยนะครับตามรอยน็อตเจมส์แบงค์ครับผม
ครับผม
เออ
พบกันคอนเทนต์หน้านะครับติดตามนะครับสวัสดีครับผม
เออ อ่าสวัสดีครับสวัสดี